สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> กูดอะ บ่ดี มันจะน้ำมันอยู่เนี่ย ปาท่องโก๋ แต่ว่าก็กิน มักกินมันแซ่บค่ะ จะเป็นบุญสงกรานต์ ตื่นเช้าขึ้นมาบ้านตุกข่อยมีสองวัด เพิ่นก็ประกาศ ใกล้มื้อบุญเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ เอาแม่เจ้ากิน อันปาท่องโก๋อันนี้คนเดียวเต็มก็บ่ได้กินใส่นมติแม่ โกใส่นมเจ้าก็บ่กิน
อันใดใส่นม
อืม
กินครึ่งนึงนั่นว่าเป็นติดกัน
อืม เขาก็จังว่านี่เด้ออันใส่นมอย่างนั้น อืมเนี่ย อันใส่นมหมู่ ขี่รถไปซื้อแว้งหน่อย อย่างซื้อน้ำซื้อทามาไว้ทาลูกหลานสงกรานต์ พี่แอบบ่มาแล้วสิ อ่านหนังสือ อ่านหนังสือสอบ หมู่เฮ็ดราชการก็สอบตะพึดตะพื้นเนาะจ้ะเนาะ สอบทุกปีได้มันก็ได้ พูดละเสียงเพิ่นประกาศซื้อข่อย <laughs> คุณเพ็ญศรีกับคุณยาสำลี ดาราดังมาซ่อนว่า <laughs> ประกาศตัวกันไปโฮมบุญวัดป่าน้ำเพิ่น เฮ็ดไปเนาะจ้ะเนาะตามอัตภาพเฮามีสามวัดเฮาก็ต้องเฮ็ดนำเพิ่นสามวัดเด้ยามเป็นบุญเป็นทานพี่น้อง อืม มีหน่อยโฮมหน่อยมีหลายโฮมหลาย
วัดก็สิ คือเก่า
ฮะ
มีสิบวัดก็สิเฮ็ดสิบวัดคือเก่า
เฮาสิว่าก็เฮ็ดสิว่าฮะซั่นแล้วว่า ถ้าตอนนี้หน่อยตามกำลังศรัทธาเฮาจ้ะพี่น้อง อืมแต่กี้เป็นผ้าป่าเด้อพี่น้อง ยามสงกรานต์ยามสงกรานต์นี่แหละเป็นผ้าป่ามาก ตุกข่อยเป็นเด็กน้อยข่อยเป็นเด็กน้อย ผู้ใหญ่มีทีมีหยังเพิ่นสิเป็นรถผ้าป่า เป็นผ้าป่านี่เป็นรถผ้าป่าแล้วก็ติดดอกไม้นี่เด้ติดดอกไม้ให้มากับมากับรถผ้าป่าได้เป็นรถบัสอุ้ย งามม่วนขนาดตุกข่อยไปเด็กน้อยเนี่ยไปทาฮับ ฮับพี่ชายพี่สาวมาจากกรุงเทพ ลงรถบัสคือจังโอ้ยคือจังรวยไล่รวยไล่ หมู่ลูกหมู่หมู่หลานหมู่น้องหมู่นุ่ง แต่กี้บ่มีคนมี แต่กี้มีแต่ผู้สาวผู้บ่าวเด้อค่ะเด้อไปกรุงเทพคนมีลูกมีเต้าแล้วเพิ่นบ่ค่อยไป มานำรถผ้าป่าเป็นเด็กน้อยสมัยแต่กี้บ่มีรถส่วนตัวแบบนี้เด้อค่ะเด้อ เป็นบุญเป็นทานไปฮับรถผ้าป่าโอ้ยคือจังคือจังม่วนคือจังหยัง เป็นสงกรานต์จั่งซี้ สงกรานต์จั่งซี้เพิ่นก็ไปเล่นกัน พระเณรเณรเพิ่นก็บ่ถือแล้วจ้ะเด้อเพิ่นปลงเพิ่นเอิ้นหยังเข้ามาฮะ เพิ่นปลงหยัง ยามสงกรานต์เพิ่นก็ไปเล่นเล่นนำกันเดินวัดนี่จ้ะ ซุมื้อนี้มีแต่ทาแป้งกันหยังกัน อันนี้ก็ฮอดยามนั้นก็ตักน้ำหาบ ตักน้ำหาบไปให้ผู้เฒ่าเนาะไปเฮียนนั่นเฮียนนี่เฮียนใดมีผู้เฒ่าเฮียนใดนั่นก็ตักน้ำไปให้เพิ่น ตักน้ำไปไหว้ผู้เฒ่า สงกรานต์ ซุมื้อนี้บ่มีแล้วหรอกค่ะว่ามีก็น้อย กลายเป็นสรงน้ำสรงหยัง กันไป คิดพ้อแต่อดีตสมัยแต่กี้เป็นเด็กน้อยม่วนหลาย บ่มีรถส่วนตัวจั่งซี้ไปลอกปอไปเกียนได้คือเกียนดีหลาย ทางก็เป็นโซกเป็นขี้ตมคันหน้าฝนเนี่ยเอ้ยบ่ต้องห่วง ขี่เกียนไป คันหน้าแล้งก็ไคแหน่หน้าแล้งก็ไปหา ไอ้ขี้ตะเลิบนำหนทางซาวซาวหอยซาวบักหอยนาหอยจูบโอ๊ย พวกเจ้าอีสานบ้านเฮาก็สิก็สิก็สิผ่านมาคือกันนำข่อยล่ะข่อยว่าพี่น้องข่อยเว้ามาล้วนทวนคำเด้อพี่น้องขอโทษหลายๆทั้งกินทั้งเว้านำ ข่อยก็เว้าไปซั่นล่ะไร้สาระเนาะพี่น้องเนาะเออเว้าสู่ฟังอดีตแต่กี้ขอบคุณหลายๆค่ะ